ตอนที่ 2-4 การทดลอง เปิดเรื่องมาที่องค์กรของคิมุระที่ในตอนนี้ได้คุมตัวบันบะมาถึงแล้ว แล้วสักพักคนในองค์กรก็ได้นำชุดมาให้บันบะเปลี่ยน แล้วบันบะก็ได้กลับมาในลุคเดิมที่เคยเป็น จากนั้นบันบะก็ได้เข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งภายในห้องนั้นบันบะได้เจอกับคิมุระซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นรู้สึกแปลกใจเพราะเขาคิดว่าคิมุระนั้นได้ตายไปแล้ว ซึ่งคิมุระก็ได้พูดกับบันบะว่าเขาไม่ได้แค้นเคืองอะไรบันบะเลยแต่จริงๆรู้สึกขอบคุณซะด้วยซ้ำแถมก็ยังบอกว่าอย่าได้ดูถูกวิทยาการของเราเชียว เพราะถ้าในตอนนั้นบันบะถูก KAGEWANI หรือจระเข้เงาเข้าครอบงำ 100% เขาก็คงจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้เพราะก็คงไม่รอดแน่ๆแต่เพราะว่าเป็นแบบนั้นสุดท้ายบันบะก็ได้ช่วยเขาเอาไว้ และหลังจากที่บันบะได้ออกไล่ล่าจระเข้เงาและกำจัดมันไปเรื่อยๆคิมุระก็เลยได้รู้ว่าบันบะนั้นสามารถควบคุมจระเข้เงาที่อยู่ในร่างได้ คิมุระได้บอกว่าเขารู้สึกขอบคุณบันบะแล้วก็มีเรื่องที่จะขอให้ช่วยนิดหน่อย เนื่องจากเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่โรงงานของเขา แล้วบันบะก็ได้บอกว่าทำไมไม่ประชุมกันและทำการขอโทษและปิดเรื่องไปอย่างที่คิมุระเคยทำอยู่เป็นประจำแต่คิมุระก็ได้บอกว่าถ้ามันเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาเขาก็คงจะทำแบบนั้นแต่เรื่องที่ยุ่งยากก็คือมียาหลุดออกจากโรงงานและได้สร้างตัวประหลาดขึ้นรอบๆพื้นที่โรงงานนั้นซึ่งเขาได้ทำการอพยพประชาชนบริเวณรอบๆออกไปแล้วแต่ทว่านักวิจัยในทีมศาสตราจารย์ไคก็ยังคงติดอยู่ในนั้น และด้วยเหตุนี้เขาจึงจะขอให้บันบะใช้พลังที่เขามีอยู่เพื่อเข้าไปช่วยศาสตราจารย์ไคได้หรือเปล่า ซึ่งบันบะก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเขาคงไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธอีกทั้งเขาก็คงปล่อยตัวประหลาดพวกนั้นเอาไว้ไม่ได้ แล้วคิมุระก็ได้ให้บันบะเตรียมตัวและได้บอกข้อมูลกับเขาว่าถ้าตกกลางคืนไปสัตว์ประหลาดพวกนั้นมันจะตื่นตัวแล้วก็ยังเข้าไปใกล้ๆด้วยเฮลิคอปเตอร์ได้ยากและได้บอกให้บันบะเข้าไปช่วยศาสตราจารย์ไคก่อนที่จะถึงช่วงเวลากลางคืนด้วย จากนั้นคนขององค์กรก็ได้ให้นาฬิกาที่บอกพิกัดของศาสตราจารย์ไคและได้บอกให้เขาเข้าไปช่วยออกมาและพากลับขึ้นมายังดาดฟ้าตามเวลาที่ตกลงกันไว้ ซึ่งบันบะก็ได้บอกว่าเข้าใจแล้วแต่ทางคนขององค์กรก็ยังรู้สึกเป็นห่วงเพราะบันบะไม่ได้ติดอาวุธอะไรเข้าไปเลยโดยบันบะบอกว่าไม่จำเป็นเพราะอาวุธพวกนั้นมันใช้ไม่ได้ผลกับพวกมันอยู่แล้ว ขณะเดียวกันคิมุระก็กำลังดูและติดตามบันบะผ่านหน้าจอกล้องขององค์กรอยู่ แล้วบันบะก็ได้ถูกส่งลงไปยังดาดฟ้าตึกของโรงงาน ซึ่งพอบันบะได้เดินเข้ามาในตัวตึก เขาก็สังเกตเห็นทหารในองค์กรคิมุระล้มตายกันเกลื่อนกลาดแล้วก็คิดไปว่าเจ้าตัวประหลาดก็คงจะอยู่ไม่ไกล แล้วนาฬิกา GPS ก็ได้นำทางบันบะเดินเข้าไปจนเจอกับศาสตราจารย์ไค ซึ่งในขณะนั้นศาสตราจารย์ไคก็กำลังบาดเจ็บ บันบะพยายามพยุงศาสตราจารย์ไคและกำลังจะพาหนีออกไปจากที่นั่น แต่ในจังหวะนั้นเองพวกตัวประหลาดก็ได้โผล่ออกมา ลักษณะภายนอกของมันคล้ายๆกับไดโนเสาร์แรปเตอร์ซึ่งพวกมันก็มีกันอยู่หลายตัว แต่บันบะก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมพวกมันถึงได้รู้ตัวเร็วขนาดนี้ ซึ่งศาสตราจารย์ไคก็ได้บอกว่าพวกมันไม่ใช่ตัวประหลาดที่เกิดจากอุบัติเหตุแต่มันเป็นผลผลิตใหม่ในโปรเจกต์อาวุธขององค์กรหลักซารุกะคุ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเข้ามาขัดขวางเพื่อไม่ให้ศาสตราจารย์ไคได้ออกไปช่วยคิมุระทำงานวิจัย ในฝั่งของคิมุระในตอนนี้หลังจากที่เขาได้เห็นตัวประหลาดพวกนั้นเขาก็รู้สึกโมโหขึ้นมาเพราะเขานั้นรู้ว่าเจ้าตัวประหลาดที่ไปขัดขวางศาสตราจารย์ไคเอาไว้มันเป็นฝีมือของคนในองค์กรเดียวกัน แต่ทว่าบันบะและศาสตราจารย์ไคก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน บันบะได้ถามข้อมูลเกี่ยวกับพวกตัวสัตว์ประหลาดซึ่งศาสตราจารย์ไคก็ได้บอกว่าพวกมันจะโจมตีกันเป็นกลุ่มหากินตอนกลางคืนและอ่อนไหวต่อแสง แล้วบันบะก็มองไปยังเบรกเกอร์ไฟฟ้าที่อยู่ด้านหลังของพวกตัวประหลาด แต่ทว่าอยู่ดีๆจ่าฝูงของพวกตัวประหลาดก็ได้โผล่ออกมา ซึ่งศาสตราจารย์ไคก็ได้บอกว่าพวกมันจะไม่ให้เราไปไหนและจะโจมตีเราในตอนที่เราอ่อนแอลง พอเห็นแบบนั้นบันบะจึงได้บอกให้ศาสตราจารย์ไควิ่งไปยังบันไดที่ใกล้ที่สุดเพื่อขึ้นไปยังดาดฟ้า แต่ทว่าศาสตราจารย์ไคก็ได้ถูกพวกตัวประหลาดพุ่งเข้าหาในทันที ซึ่งในจังหวะนั้นบันบะก็ได้สับสวิตช์เบรกเกอร์ไฟฟ้าแล้วแสงไฟก็ได้สว่างจ้าขึ้นมามันจึงทำให้พวกตัวประหลาดนั้นกลัวและพากันวิ่งหาที่หลบ แล้วบันบะก็ได้อาศัยจังหวะนั้นพาศาสตราจารย์ไคขึ้นไปยังดาดฟ้า ซึ่งบันบะก็ได้ช่วยส่งตัวศาสตราจารย์ไคขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปอย่างปลอดภัยก่อนจะบอกกับคนขององค์กรว่าเขายังมีเรื่องที่จะต้องทำต่อ พอส่งตัวศาสตราจารย์ไคไปได้ไม่นานบันบะก็ถูกพวกตัวประหลาดเข้าเล่นงานเพราะแสงอาทิตย์ก็กำลังจะหายไป และแล้วบันบะก็ได้เปิดบังไคเรียกสแตนจระเข้เงาออกมา
お慌てるな。今相手をしてやる。
เขาได้ปล่อยให้จระเข้เงาเข้าไปโจมตีพวกตัวประหลาดตายไปอย่างง่ายดาย กระทั่งอยู่ดีๆหญิงปริศนาก็ได้ปรากฏตัวออกมาและได้ใช้เครื่องรางสะท้อนเสียงใส่บันบะ ซึ่งมันก็ทำให้พลังจระเข้เงาในตัวของบันบะสลายไปก่อนที่บันบะนั้นจะล้มลงกับพื้น แล้วหญิงปริศนาก็ได้เข้ามาหาบันบะพร้อมกับพูดขึ้นว่าเจ้าตัวจระเข้เงาที่สิงมนุษย์ได้นั้นน่าสนใจดีและได้ใช้เท้าเหยียบหัวบันบะ เธอบอกว่าบันบะนั้นอาจจะดูเหมือนมนุษย์แต่เขาก็เป็นแค่สัตว์ประหลาดอีกทั้งก็ยังใช้หอกแทงไปยังไหล่ของบันบะแล้วบันบะก็ได้กลับสู่ร่างเดิมและได้ถามว่าหญิงปริศนานั้นเป็นใคร ซึ่งเธอก็ได้มองหน้าบันบะและได้บอกว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ KAGEWANI โปรดติดตามบันทึกของโซสึเกะในตอนต่อไปกับตอนที่มีชื่อว่า ปะทะ